มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาคารปิดระบบชั่วคราวเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารปิดระบบในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเบื้องต้นมี สาม ธนาคารแจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว เพื่อที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ธนาคารกรุงไทยปิดปรับปรุงระบบ ในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ นาทีค่ะ เพื่อที่จะยกระดับให้บริการธนาคารทำเพื่อพัฒนาระบบของกรุงไทย Business ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้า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  วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกายกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ธนาคารปิดระบบ ธนาคารกรุงไทยปิดปรับปรุง สอง ธนาคารกรุงเทพ เพื่อที่จะพัฒนาและก็เพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ดียิ่งขึ้น ธนาคารปิดปรับปรุงระบบในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงของงดให้บริการบางประเภทชั่วคราว ในช่วงเวลาดังนี้ ตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา บริการโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ ตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา บริการบัวหลวง iBanking บริการบิด iBanking บริการตัวแทนธนาคาร บริการเครื่องบัวหลวง เอ ที เอ็ม เครื่องบัวหลวงรับฝากเงินสดอัตโนมัติ และเครื่องบัวหลวงฝากถอนอัตโนมัติ บริการบัวหลวงโฟน บริการ เอส เอ็ม เอส บริการรับเงินโอนฝากเงินแล้วก็ชำระค่าสินค้าและบริการจากต่างธนาคารเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ บริการ e-wallet และ คิว อาร์ Payment ผู้ถือบัตรของธนาคารกรุงเทพไม่สามารถทำธุรกรรมทุกประเภทผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งจากธนาคารกรุงเทพ ต่างธนาคารแล้วก็ธนาคารในต่างประเทศ ไม่สามารถเรียกดู statement ได้ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บัวหลวงโฟน โทร หนึ่งสามสามสาม หรือว่า ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  สาม ธนาคารออมสิน ขอแจ้งปิดระบบชั่วคราว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ลูกค้าไม่สามารถใช้บริการได้ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ช่องทางและบริการที่ไม่สามารถใช้ได้ แอป MyMo พร้อมเพย์ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง จี เอส บี Now ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ดี เอ็ม ตู้ วี ที เอ็ม ตู้ พาสบุ๊ก เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้เติมเงินอัตโนมัติ จุดให้บริการหน่วยงานพันธมิตร บริการรับโอนจากต่างประเทศเข้าบัตรเดบิต บริการรับเงินโอนจากต่างประเทศเข้าบัญชีธนาคารออมสิน บัตรเดบิตออมสินทุกประเภท บัตรเครดิตออมสินทุกประเภท ธนาคารปิดระบบชั่วคราว เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ